ฝนก็ตกรถก็ติดอีกแล้วดันจะมาทำถนนอีก มาทำถนนอีกฝนก็ตกรถก็ติด บีบเข้าบีบเข้าแล้วครับผม บีบถนนเข้าแล้ว ฝนมาตกอีกแล้วครับผม วิ่งไปเลย พายุมาแล้วพายุนะ พายุมาแล้วครับผม ติด3 กิโลแล้ว รถติดไม่พออากาศก็เย็นกว่าเดิมนะครับฝนตกลงมาอีกครับผม มองไม่เห็นอะไรนะครับ ฝนมาแรงอยู่ครับผมพายุมาแรงอยู่ ตกแรงแรงอยู่ครับผม